สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ คาดอกคาดเอวครับ มีดำ มีเขียว อันนี้สีเขียวนะครับ ดำเขียวนะ อันนี้มันถ่ายรูปยากมากนะครับ มันจะเป็นเขียวนะครับ โทษทีครับ ขนาดนะครับ กว้าง 14.5 นิ้วนะครับ ยาวกว่าไม้บรรทัดนะครับ 14.5 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ สูง 6 นิ้วครับ ตรงนี้นะครับ 6 นิ้ว ลึก 3 นิ้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 3 นิ้ว ตัวนี้จะถือได้ด้วยนะครับ ถือได้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะ คือผมตัวเล็กนะครับ จะรับได้เลย ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องหน้านะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ มี2ช่องนะครับ แล้วก็ช่องใหญ่ กว้างมากครับ 14 นิ้ว 15 นิ้วเลยนะครับ มีช่องด้านในอีก1ช่องนะครับ1ช่อง 2 ช่อง แล้วก็ข้างในอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็น3ช่อง ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ สีเขียว อันนี้เขียวนะครับ มันถ่ายรูปยาก เห็นไหม กลายเป็นสีเทาไปเลย เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้อีกทีหนึ่งนะครับ สายปรับได้นะครับ ปรับได้2ข้างนะครับ ข้างนี้ก็ปรับได้นะครับ ข้างนี้ก็ปรับได้นะครับ อันนี้รุ่นพิเศษครับผมผลิตครั้งเดียวครับ ผลิตครั้งเดียว3สีนะครับ กว้าง 14.5 นิ้วนะครับ สูง 6 นิ้วนะครับ ลึก 3 นิ้วนะครับ ราคา 1,000 เอ้ยไม่ใช่890 บาทครับผม890 บาทนะครับผลิตครั้งเดียวนะครับ มี1ช่อง2ช่องและข้างในอีกช่องหนึ่งนะครับ ถือได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลง เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะครับ